ว่ากันว่าการกินผักผลไม้5สีทุกวันมันแพงจริงหรือเปล่าค่ะวันนี้เรามาคุยกันนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า อย่างที่เรารู้กันอยู่ข่าวสารเต็มบ้านเต็มเมืองนะคะว่า5อันดับ โรคที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของคนไทยก็คือ1เลยเบาหวานค่ะ ความดันโรคหัวใจโรคหลอดเลือดและมะเร็งซึ่งตอนนี้มะเร็งเป็นแชมป์นะคะที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตมากที่สุดนะคะและ เมื่อปี62นะคะสถิติบอกมานะคะว่า1ชั่วโมงเนี่ยคนไทยเสียชีวิตเนี่ยประมาณ37คนต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งไอ้5โรคที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า NCDs นะคะ ปกติการเป็นโรคพวกนี้นะคะ สมัยก่อนบอกว่าเป็นจากกรรมพันธุ์สมัยโบราณกาลมาเลยนะคะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ ไอ้โรคติดต่อ5ไอ้โรคไม่ติดต่อ5อันเนี่ยเกิดจากการกินอยู่ของคนนะคะการใช้ชีวิตประจำวันกลายเป็นสาเหตุหลักนะคะ เพราะถ้าคุณกินอาหารไม่ครบ5หมู่ไม่กินผักผลไม้นะคะมันจะทำให้คุณเสี่ยงเป็นโรคพวกนี้ นะคะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าการกินผักผลไม้5สีทุกวันมันแพงไม่จริงขอให้คุณเชื่อเลยว่าถ้าคุณไม่กิน ตั้งหากล่ะคุณจ่ายแพงกว่าแน่นอนเพราะเวลาคุณรักษาโรคเรื้อรังพวกนี้ชื่อมันก็บอกแล้วนะคะว่าโรคเรื้อรังคุณต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาสุขภาพ มากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าอยู่ค่ายาค่ารักษาค่าเดินทางไปหาคุณหมอนะคะและก็ค่าอาหารเสริมจิปาถะเพราะฉะนั้น ยืนยันและ confirm ว่าการไม่กินผักผลไม้5สีทุกวันตั้งหากนะคะที่จะแพงกว่านะคะสวัสดีค่ะ